ติดดอกดีนะว่ามันดกมากเต็มต้นเลย ผมนึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหยุดฉีดก่อนเดี๋ยวจะมากเกิน
จะดกต้นท้อมันเขาเปล่านี่
ครับเพราะมาฉีดเนี่ยมันโตเร็วกันเลยว่ะเอ้ยมันแปลกใช่ไหม
สวัสดีครับพี่เริงชัย
ครับสวัสดีครับ
พี่เอาแมกมากับลาวาผสมยาฆ่าแมลงฉีดมะเขือยาวเป็นไงบ้าง
ดอกมันบานเต็มต้นเลย มันเกิดใหม่ เออ
อืม
รู้สึกว่าจะดกกว่านี้นะผมไม่ออกว่ามันดกมากผมจะมาส่องไฟดู
เหรอ
เออไฟนาใส่หัวแล้วส่องดูโอ้ เต็มต้นเลยเมื่อก่อนก็มันร่วงหมดเด้
เมื่อก่อนนี่ร่วง
เออคืนนี้ผมมาฉีดแมกมาแมงมันไม่กวนแล้วมันก็ ไม่รู้มันติดดอกดีนะ
ที่ดอกดี
ครับแล้วก็ ลูกเยอะเยอะเลยแหละ ผมนึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหยุดฉีดก่อนเดี๋ยวจะมากเกินไป
จะดกต้นท้อมันเขาเปล่านี่โอ้ต้องหยุดฉีด
ครับ ครับมันจะติดแบบนี้มันจะติดติดถี่กว่านี้
อ่า
มันจะไม่วิ่นนะเนี่ย
ทุกข้อเลย
ครับ ดกเลยแหละอันนู้นเห็นไหม
อ๋อติดทุกข้อ
แหนง แหนงมันจะออกมาเยอะกว่านู่นเห็นไหมมันมันติดถึงยอดเลยผมประมาณการว่ามันจะดก ยิ่งกว่านู่น ดกมากเลยแหละแปลงเนี่ยอ่าหนึ่งกิ่ง สองกิ่งสามกิ่งจะติดหมดเลยได้ครับเนี่ยติดทุกกิ่งที่มีถ้าปกติมันจะติดกิ่งบินกิ่งจะไม่จะไม่ติดสม่ำเสมอผมแกแกไม่ใช่แกแลดูเข้าไปด้วยมันจะมีหน่วยเต็มเลยลูกมันนะ
ใช่มีลูกเล็กลูกอันเนี้ยทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ ครับ มันจะดกมากเลยแหละผมยอมรับมันตอนได้สี่วันเนาะการเปลี่ยนแปลงมันมันมียอดจะมาเดิน
อืม
อ่าอันนี้ทรงจะไม่ค่อยเสียนะครับเนี่ยดูดูดู ผมว่า
อืม
ผมว่ามันจะตรงนะตรงได้ยาวนะ
อ๋อลูกจะตรง
เออเออแกดู แกว่ามันจะยาวของหยกนี่เนาะยังไม่ถึงวันเก็บนะครับเนี่ยดูดูดูความยาวมันนะมันพร้อมจะออกดอกอย่างเดียวเลยได้ยอด จะเที่ยวเดินมันจะขยันออกดอกตอบโจทย์เรื่องลูกเด้อ
เลยเป็นไงบ้าง
เออมันจะโตเร็วแต่มันฉีดตัวนี้มันใหญ่ไว้สงสัยจะไม่เครียดกินอาหารให้ดีผมก็แปลกนะก็ฉีดได้สองสามครั้งมันเลยเห็นลูกได้ชัดเลยเนาะสามวันไม่นานจะใหญ่ไว้ได้ขนาดนี้เนาะผมก็เราต้องแปลกใจ
สามวันหมายความว่าหลังจากฉีดไปสามวัน
ครับก็เลยว่าเอ้า มันเป็นอะไรอีแมกมาลาวาหรือเปล่าเนาะไม่มีแมลงลูกหัวเนี่ยเอ้า
ไม่มีเลยเหรอ
ก็ดูได้เลยครับ
เออ
พอมาลองแล้วมันดีเลยบอกเอามาฉีด ยอดเดินเห็นไหมเนี่ยโอ้ ทีนี้ผมก็กล้าว่าจะเป็นวันที่สิบห้าสิบหกวันแล้วจะได้เก็บว่ะ
แต่ปรากฏเก็บก่อนกำหนด
พอมาฉีดนี่มันโตเร็วกันเลยว่ะเอ้ยมันแปลกใช่ไหมถ้าว่าได้ฉีดไว้ในลูกจะไม่ค่อยขดจะตรงมากกว่านี้ดกไม่ใช่น้อยๆเก็บรอบหนึ่งรอบหนึ่งถ้าราคาอยู่ประมาณนี้นะผมคิดว่าไม่ขาดแสนสักเที่ยวนะเรื่องเรื่องดกไม่ต้องกลัวครับ แต่พี่น้องเกษตรกรคนไหนอ่ะทำพวก พืชพวกนี้นะครับใช่เลยครับไม่ผิดหวังเองจะปลูกเอาลูกเอาผลผลิตนี่ ดกติดดีครับ
โคราชเนาะ
ครับ